บ้านครูโอนอยู่แล้ว
ไม่เขาโอนอยู่แล้วเป็นไรอะ อย่ามา
ถามถามไม่รู้
เขาโอนอยู่แล้วแหม
ก็เมื่อกี้หนูบอกว่าร้อยหนึ่ง
ยายเต๋าอย่ามาวะ
อ่ะซื้อโปรโมน่าอีกร้อยใบให้น้องเร็ว
ไม่ใช่
ไม่โอเคนะ อย่าพูดอย่าอย่าพูดอย่างนี้อีกนะ
ถามถามไม่รู้ว่าใคร
อ๋อพี่ฟ้า
เขาโอนอยู่แล้วเป็นไรเอ่ย
พี่ฟ้ามองตาหนูโอนยี่สิบ
อยากกดเล่นอยากกดเล่น
มองตาเออตรงนี้
โอนยี่สิบคือโอนอะไรล่ะมันมีสามช้อย
ขอพิมพ์รหัสหน่อย
ไม่มีคนเอฟเลย
คือเราอะเอาจริงนะเราปักเราปักหมุดไว้ให้แล้ว มันมีสามรอบรอบชาติพันธุ์ก็คือพรุ่งนี้ฟังนะ พรุ่งนี้บัตรสองเก้าเก้าแล้วก็สี่เก้าเก้า ฮะ โบเต้ ใครคือโบเต้ อะไรวะ
คุยต่อคุยต่อ
พูดมาเลย
พูดได้พูด
เดิน